เหนียวจัดเป็นเหตุ สองยักษ์ใหญ่ยุโรป เล็งคว้า ดอนนารุมมา เฝ้าเสาซัมเมอร์นี้ สองยักษ์ใหญ่ยุโรปอย่างเรอัลมาดริดและบาเยิร์นมิวนิกกำลังจับตามองจานลุยจิ ดอนนารุมมาผู้รักษาประตูของปารีสแซงต์แชร์กแมงเพื่อเสริมทัพในตำแหน่งด่านสุดท้ายระยะยาว ดอนนารุมมาวัย ยี่สิบหก ปีกำลังอยู่ในฟอร์มยอดเยี่ยมมีส่วนสำคัญในการพาแปแอสเชคว้าแชมป์ลีกเอิงและทะลุเข้าชิงยูฟาแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ทำให้มีโอกาสถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดของโลกในปี สองพันยี่สิบห้า อย่างไรก็ตามอนาคตระยะยาวของเขากับสโมสรยังไม่แน่นอนเนื่องจากเหลือสัญญาอีกเพียงสองปีซึ่งอาจเปิดโอกาสให้สองบิ๊กทีมอย่างเรอัลมาดริดและบาเยิร์นมิวนิกเข้ามาทาบทาม รายงานจากแกเซอร์ทเดโลสปอร์ตระบุว่าทั้งราชันชุดขาวและเสือใต้ต่างกำลังพิจารณาการคว้าตัวนายทวารทีมชาติอิตาลีรายนี้อย่างจริงจัง ในฝั่งเรอัลมาดริดแม้จะมีติโบกุ๊กตัวมือหนึ่งที่คว้าแชมป์รายการใหญ่มาแล้วมากมายแต่เจ้าตัวจะอายุครบ สามสิบสาม ปีในเดือนพฤษภาคมนี้และมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่ารวมถึงกล้ามเนื้อเรื้อรังซึ่งส่งผลต่อโอกาสลงสนาม ขณะที่บาเยิร์นมิวนิกก็เริ่มมองหาทายาทของมานูเอล นอยเออร์แม้เจ้าตัวยืนยันว่าจะยังเล่นต่อในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แต่ด้วยอายุที่กำลังจะครบ สี่สิบ ปีในปี สองพันยี่สิบหก และปัญหาบาดเจ็บสะสมทำให้สโมสรต้องเร่งวางแผนในตำแหน่งผู้รักษาประตูเช่นกัน ทั้งสองทีมจึงอาจเปิดศึกนอกสนามเพื่อแย่งตัวดอนนารุมมาซึ่งอาจกลายเป็นดีลสำคัญประจำตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์นี้